มาออกแล้ว ขณะนี้ สายนาทีเป็นตัวนำ แชมป์ชัยวงศ์เป็นตัวที่สองบัตเตอร์ฟลายแมคควีนเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นภูสิงห์และมังกรวารี ที่ไปสามสายนาทียังเป็นตัวนำแชมป์ชัยวงศ์เป็นตัวที่สองบัตเตอร์ฟลายแมคควีนเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นภูสิงห์และมังกรวารี ที่โค้งป้ายสิบเจ้าทางตรงขณะนี้ สายนาทียังเป็นตัวนำแชมป์ชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง บัตเตอร์ฟลายแมคควีนเป็นตัวที่สามขณะนี้แชมป์ชัยวงศ์ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับบัตเตอร์ฟลายแมคควีนแล้วบัตเตอร์ฟลายแมคควีนเป็นตัวนำคู่กับแชมป์ชัยวงศ์บัตเตอร์ฟลายแมคควีนเป็นตัวนำแชมป์ชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่แปด บัตเตอร์ฟลายแมคควีนหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีศูนย์จุดสี่ห้าวินาที แชมป์จุดสองสี่วินาที